X-Team Entertainment Learning และบ้านคนตัวเบา ร่วมกับผลิตภัณฑ์โลแลนด์ ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง เสนอ
ความจริงอยู่ตรงหน้า แค่หลับตาก็เห็นชัด ความคิดที่ฟุ้งจัด ก็สว่างกระจ่างใจ ความสุขที่ไขว่คว้าใช้ปัญญาชี้ทางไป เข้าใจความจริงได้ เบาสบายไม่หนักเลย คนเข้าใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนตัวเบาครับ รายการที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริง เพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมมีคำถามค้างคาใจอยู่ในใจหรือเปล่าล่ะ ผู้คนทั้งหลายมีและผมว่าคุณผู้ชมก็มี รายการคนตัวเบาก็จะไปเอาคำถามเหล่านี้มาละครับ มาร่วมกันตอบในรายการครับ วันนี้เราไปดูสิครับว่าเรามีคำถามอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ
บังคับลูกเพื่อที่จะให้เขามีอนาคตที่ดี แบบนี้บาปไหมคะ
ถวายสังฆทานให้ถูกต้องต้องทำยังไงครับ
ผู้ใหญ่ชอบห้ามแต่ทำไมกลับทำเอง
เป็นคำถามที่โอ้โห น่าสนใจทั้ง3คำถามเลยนะครับ ท่านแรกบอกว่าแบบบังคับให้ลูกอะบังคับลูกเพื่ออนาคตของลูกเนี่ยบาปไหม คุณแม่จ๋าเนาะน่าสนใจมากเลยนะครับ อีกท่านหนึ่งถามบอกว่า ทำถวายสังฆทานให้ถูกต้องเนี่ยต้องทำอย่างไร และท่านสุดท้ายบอกว่าวัยรุ่นเราบอกว่า ผู้ใหญ่อะชอบบอกว่าไม่ทำนู่นทำนี่แล้วตัวเองก็ทำเองทำไมมันอย่างนั้นล่ะ พูดถึงในฐานะผู้ใหญ่ก็อายเด็กจริงๆเนาะแต่แน่นอนครับรายการขอเลือกคำถามที่2ดีกว่า ที่ถามว่า
ถวายสังฆทานให้ถูกต้องต้องทำยังไงครับ
ทำสังฆทานให้ถูกต้อง ควรทำอย่างไร ก่อนอื่นเลยเราไปฟังดูสิครับว่าผู้คนทั่วๆไปเขามีคำตอบกับคำถามนี้กันอย่างไรบ้างครับ
การถวายสังฆทานให้ถูกหลักต้องทำอย่างไรนะครับ การถวายสังฆทาน ที่ถูกหลักเนี่ยก็คือต้องถวายสังฆทานโดยไม่ระบุเฉพาะว่าจะต้องเป็นพระภิกษุองค์ใด สิ่งของที่เตรียมมาเนี่ยเมื่อมาถึงวัดแล้วเนี่ยควรจะไปแจ้งกับเจ้าอาวาสหรือไปแจ้งกับพระผู้มีที่จัดการ แล้วก็ท่านจะนิมนต์พระองค์ใดองค์หนึ่งมารับก็ได้ของมารับของที่เราจะถวายสังฆทานนะครับ ไอ้ของที่ถวายสังฆทานเนี่ยต้องเป็นสิ่งของที่จำเป็นสำหรับพระภิกษุสามเณรเช่น สบงจีวร นะครับผ้าอาบน้ำแปรงสีฟัน ยาสีฟันสบู่ หรือจะเป็นชากาแฟโอวัลติน หรือจะเป็นเงินหรือปัจจัยที่ให้พระไปใช้ก็ได้ตามความพอใจของผู้ที่ถวาย นะครับ แล้วก็โดยส่วนมากเนี่ยควรจะระบุชื่อนามสกุลให้แก่พระภิกษุ เพื่อท่านจะได้นำไปทำพิธีเพื่ออุทิศส่วนกุศล ไปยังผู้ที่ท่านบอกชื่อนั้นๆต่อไป นะครับ
ท่านผู้ชมท่านนี้ก็บอกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าถวายสังฆทานก็คือถวายโดยไม่เจาะจงว่าจะเป็นพระสงฆ์รูปใด จะมาถวายที่วัด หรือจะนิมนต์ไปรับที่บ้านก็ได้ และที่สำคัญก็คือถวายข้าวของที่เป็นปัจจัยที่พระสงฆ์จะไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตของท่านนะครับ และอย่าลืมบอกชื่อด้วยนะ พระจะได้ อุทิศบุญกุศลได้อย่างถูกต้องแหมเป็นคำตอบแบบคนสายบุญจริง ๆ เลยนะครับ แต่เดี๋ยวรายการคนตัวเบาจะมีคำตอบจากครูบาอาจารย์มาตอบให้ลึกซึ้งขึ้นอย่างแน่นอนครับ
สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตาถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
เฮียขอยาหม่องน้ำตาถ้วยทอง 2493
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่
มี
มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 มีขายมานานแล้ว
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนเนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
และการคนตัวเบาวันนี้อยู่กับคำถามที่ว่า การถวายสังฆทานให้ถูกหลักเนี่ยต้องทำอย่างไร แน่นอนครับ วันนี้รายการก็ได้รับเมตตาอีกครั้งครับ จากพระอาจารย์สุรศักดิ์สุรยาโนครับหรือพระครูสังฆกิจพิมลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชลประทานครับ ท่านจะมาบอกให้พวกเรารู้และเข้าใจว่า ถวายสังฆทานที่ถูกต้องนั้นต้องทำอย่างไร ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ
เรื่องของสังฆทานนั้นเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา ซึ่งก็คือ ทานคือการให้ ท่านแบ่งไว้เป็นสองประเภท คือถ้าหากว่าให้เฉพาะเจาะจงก็เรียกว่าบุคลิกทาน ถ้าให้ไม่เฉพาะเจาะจงเรียกว่าสังฆทาน สังฆทานมีอานิสงส์มากกว่าเพราะไม่เจาะจงผู้ใด ก็เป็นที่นิยมทำกันโดยทั่วไป เรากันก็ทราบกันดีว่าการที่จะนำ อะไรต่างๆไปถวายพระเจ้าพระสงฆ์นั้น ก็ต้องเตรียม ในเครื่องจตุปัจจัยไทยทานเนี่ยให้พร้อม ซึ่งก็มีหลักการอยู่ว่า ของที่จะนำไปถวายนั้น จะต้องเป็นของที่สะอาด เป็นของที่ประณีต เนี่ยเป็นของที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ให้ถูกเวลา ให้ถูกที่ถูกคนเหมาะกับแต่ละคน ขณะที่ให้นั้นก็ จิตใจแจ่มใส ให้แล้วก็เบิกบานใจ เวลาที่จะทำสังฆทานถวายสังฆทานนั้นก็นัดหมายกับทางวัดไปที่วัดแล้วพบกับพระหรือว่านิมนต์มาที่บ้านที่ทำงานก็ตาม เริ่มต้นด้วยการบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลรับศีล เสร็จแล้วก็กล่าวคำถวายสังฆทาน พระท่านก็จะรับแล้วก็ ให้กรวดน้ำรับพรต่อไปนี่คือ สังฆทานที่ทำตามธรรมเนียมโดยทั่วๆไป ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะพูดถึง ความหมาย ของสังฆทาน แล้วทำ ทานหรือการให้นั้นตามความหมายเนี่ย สังฆะแปลว่าหมู่ แปลว่าชุมชนทานแปลว่าให้การให้เพื่อหมู่เพื่อชุมชนก็คือ ให้เป็นส่วนรวมเป็นส่วนใหญ่ไม่เจาะจงใคร ทำอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม อนุโลมว่าเป็นสังฆทาน เช่นเราอาจจะ ไม่ได้ให้เป็นวัตถุ หรืออามิส แต่ว่า ให้ความรู้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อชุมชน ต่อบุคคลทั่วไป ก็เรียกว่าสังฆทานได้ไหม หรือว่าให้ธรรมะเป็นทาน เนี่ยด้วยการ มีน้ำใจมีเมตตา มีความขยันหมั่นเพียรมีความอดกลั้นอดทน เนี่ยในการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เนี่ยก็ต้องอนุโลมว่าเป็นสังฆทาน ที่ให้และเป็นประโยชน์ ถ้าหากว่า ทำตามความหมายนี้ทุกคนสามารถที่จะทำสังฆทานได้ทุกวัน ได้ตลอดเวลา แม้แต่การ ตักบาตรพระ ที่มาบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านหรือว่าตาม ชุมชนต่างๆหรือว่าที่บริษัทที่หน่วยงานของเราก็ตาม ถ้าหากว่าเราไม่เจาะจงผู้ใด เราเตรียมสิ่งที่ถวายนั้นเป็นอย่างดี เหมาะสม แล้วก็ ทำจิตใจของเรานี้ให้แผ่กว้าง เนี่ยที่จะให้โดยไม่เจาะจงให้เป็นประโยชน์ ต่อการบำรุงพระพุทธศาสนา อย่างนี้ก็เรียกว่าสังฆทาน แม้แต่การที่เราไปบริจาค ที่ให้สละทรัพย์หรือว่าวัตถุสิ่งของต่างๆเพื่อ โรงพยาบาลเพื่อโรงเรียนเนี่ยหรือว่าสถานที่ที่เป็นสาธารณะ ผู้คนได้มาใช้เกิดประโยชน์นี่ก็คงจะเรียกว่าสังฆทานได้ใช่หรือไม่ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือถ้าหากว่า เราให้หรือว่ารู้สึกว่าสละ ความเห็นแก่ตัว เนี่ยออกไปเนี่ยก็จะยิ่ง หรือว่าความ ขี้เกียจความเกียจคร้านความขี้โกรธเนี่ยความ ริษยาฆาตพยาบาทวิตกกังวลหรือถือดีคือกิเลสในใจของเราเนี่ยสละออกไป ได้มากเท่าไหร่ก็จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม คือใครเห็นเราแล้วก็มีความอิ่มใจเบิกบานใจสบายใจ เนี่ยเราไม่ทำความเดือดร้อนไม่เบียดเบียนใคร นี่ก็เรียกว่าเป็นสังฆทานที่ทุกคนสามารถทำได้อยู่ตลอดเวลา มีคำกล่าวคำถวายสังฆทานที่ น่าสนใจแล้วทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้ คือ สุทินนังวะตเมธานัง อาสวัคขยาวหัง ทานที่ข้าพเจ้าน้อมถวายด้วยกายวาจาใจครั้งนี้ ขอให้เป็นการบริจาคสละออกซึ่งสิ่งไม่ดีที่หมักหมมในใจ เนี่ยทานให้ก็ต้องสละออกไปให้จริงๆไม่รับอะไรกลับเข้ามาโดยเฉพาะสละสิ่งที่ไม่ดีคือกิเลสที่หมักหมมอยู่ในใจเนี่ยออกไปได้มากเท่าไหร่ก็เรียกว่าเป็นทานโดยเฉพาะเป็นสังฆทานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากเท่านั้น ขอให้ทุกท่าน ได้รู้จัก การทำทานหรือการให้ลักษณะอย่างนี้ คือให้เพื่อสละสิ่งที่ไม่ดีในตนออกไป เพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมจริงๆก็จะเป็นการ ทำสังฆทานเนี่ยกันอยู่ตลอดเวลาเราให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า ทั้งในชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวและหน้าที่การงานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิลน้ำผึ้งป่าและข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติติดทนนานและไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
เฮียขอยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง2493
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทอง2493มีขายมานานแล้ว
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ช่วง ตำราตัวเบา
วันนี้ผมจะมาเปิดตำราตัวเบาเพื่อให้คำตอบว่าถวายสังฆทานที่ถูกต้องนั้นต้องทำอย่างไร พระครูสังฆกิจพิมลได้บอกเนื้อหาหลักไปหมดแล้วใช่ไหมครับว่าทานมี2ประเภท บุคลิกทานให้แบบเฉพาะเจาะจงและสังฆทานให้แบบไม่เฉพาะเจาะจงให้ด้วยของที่ประณีตให้ด้วยของที่ดีนะครับและท่านก็ให้ความหมายเพิ่มเติมนะครับว่าสังฆะหมายถึงชุมชน การที่เราทำอะไรเพื่อประโยชน์ต่อชุมชนก็เป็นสังฆทานเหมือนกันเพราะฉะนั้นรายการคนตัวเบาก็เป็นสังฆทานหนึ่งเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ คราวนี้ผมจะให้มุมมองต่อว่าหลักสำคัญของการให้ทาน ทุกประเภท เพราะว่าสังฆทานทุกท่านคงเข้าใจแหละ หัวใจสำคัญคือ ใจของเรา ใจของเราต้องเป็นประธาน ใจของเราต้องพร้อมตั้งแต่ก่อนระหว่างและหลังการถวายทานไม่ว่าคุณจะทำทานอะไรทำทานกับพระ หรือทำทานกับผู้คนในสังฆะหรือช่วยเหลือใครก็ตามผมอยากฝากหลักสำคัญนี้ไว้ก่อนให้ขณะให้และหลังให้ จิตใจเราต้องแช่มชื่นเบิกบาน และแน่นอนนะครับหัวใจสำคัญคือ เงินทองหรือข้าวของที่เรานำมาถวายเป็นสังฆทานนำมาให้ทานนำมาช่วยเหลือใครต้องได้มาอย่างบริสุทธิ์ ต้องเป็นสิ่งที่ได้มาโดยที่คุณไม่ได้ประพฤติผิดศีลธรรมจรรยาอะไรและนำสิ่งนั้นมาตั้งใจ ลดละออกไป และขณะที่ตั้งใจก็ตั้งใจให้ดีเห็นไหมครับหลายคนเนี่ยบางทีตั้งใจอย่างดีเลยนะแต่พอจะไปถึงที่จะให้ถวายสังฆทานรถติดหน่อยหรือรถแน่นหน่อยโอ้ก็อารมณ์เสียหงุดหงิดแล้ว จังหวะที่จะถวายก็กลัวจะไม่ได้แถวหน้ามีคนมาแซงนั่นแหละครับคือจุดที่ผมอยากฝากจริงๆว่าเราคนที่ชมรายการคนตัวเบาไม่ควรพลาดเรื่องเหล่านั้นเลย ทั้งก่อน ขณะและหลังจิตเราต้องเบิกบานใจเราต้องพร้อมอยู่กับทานและทานนั้นจะสำลิดผลแบบที่คุณนึกไม่ถึงเลยครับและทานบางอย่างที่ในพระไตรปิฎกหรือมีเรื่องราวที่เล่ามาเนี่ยถ้าถวายอย่างถูกคนถูกที่และจิตเราถูกต้องเนี่ย บรรลุผลแบบทันทีเดี๋ยวนั้นแบบ โอ้โหตะลึงงันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น อย่าละเลยความสำคัญของจิตใจ จิตใจเราต้องพร้อมเสมอ ในขณะที่เราจะให้ทาน การเตรียมการของจะให้ทานหรือจะถวายสังฆทาน วินาทีที่เรากำลังมอบถวายสังฆทานหรือให้ทานและหลังจากนั้นแล้วการอุทิศบุญกุศลการกรวดน้ำการแผ่เมตตาก็ต้องทำด้วยหัวใจที่เบิกบานด้วยหัวใจที่มองเห็นการลดละกิเลสของเราเพื่อให้บุญของเรากลายเป็นกุศล จำได้ใช่ไหมครับบุญให้ความอิ่มใจกุศลให้ปัญญาเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการถวายสังฆทานที่ผมอยากจะมาเพิ่มเติมกับทุกท่านครับอย่าลืมนะครับก่อนระหว่างและหลังต้องให้จิตใจของเราเป็นผู้ให้ทานอย่างแท้จริงและมองเห็นเลยว่าทานนั้นจะไปทำนุบำรุงศาสนาจะไปช่วยเหลือคนจะไปประโยชน์กับผู้คนโดยสิ่งเหล่านั้นได้มาจากน้ำพักน้ำแรงในสัมมาอาชีพของเราครับ หลักสำคัญของการให้ทาน หัวใจสำคัญคือ ใจของเรา ใจของเราต้องเป็นประธาน ใจของเราต้องพร้อมตั้งแต่ก่อนระหว่างและหลังการถวายทานไม่ว่าคุณจะทำทานอะไรทำทานกับพระ หรือทำทานกับผู้คนในสังฆะหรือช่วยเหลือใครก็ตามผมอยากฝากหลักสำคัญนี้ไว้ก่อนให้ขณะให้และหลังให้ จิตใจเราต้องแช่มชื่นเบิกบาน และแน่นอนนะครับหัวใจสำคัญคือ เงินทองหรือข้าวของที่เรานำมาถวายเป็นสังฆทานนำมาให้ทานนำมาช่วยเหลือใครต้องได้มาอย่างบริสุทธิ์ และหลังจากนั้นแล้วการอุทิศบุญกุศลการกรวดน้ำการแผ่เมตตาก็ต้องทำด้วยหัวใจที่เบิกบานด้วยหัวใจที่มองเห็นการลดละกิเลสของเราเพื่อให้บุญของเรากลายเป็นกุศล จำได้ใช่ไหมครับบุญให้ความอิ่มใจกุศลให้ปัญญาเพราะฉะนั้นนี่คือหลักการถวายสังฆทานที่ผมอยากจะมาเพิ่มเติมกับทุกท่านครับ Lowland Nature Code ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมกับรายการคนตัวเบาครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่มีส่วนร่วมทำให้รายการของเราเสร็จอย่างสมบูรณ์ทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาครับและขอบคุณที่สุดก็คือผู้สนับสนุนใจดีครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ถ้วยทองและ Lowland Nature Code แชมพูปิดผมขาวครับที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วย Lowland Nature Code ครับมั่นใจในการใช้งานทุกครั้งเลยได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับเรื่องราวของการทำทาน ไม่ว่าจะเป็นการให้ในรูปแบบใดเป็นสิ่งสำคัญจริงๆที่จะจรรโลงให้โลกใบนี้ได้อยู่กันอย่างสงบเย็น และเมื่อเรารู้จักการให้แล้วจิตใจของเราก็จะแจ่มใสเบิกบานและก็พร้อมที่จะพัฒนาเติบโตกันขึ้นไปนะครับรายการคนตัวเบามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริงเพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับและพบกับผมอำนาจทัศนียกุลกับทางรายการคนตัวเบาได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
ปาดาดาดา ปาดาดาปา ปาดาดาปา คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง คนตัวเบา ชีวิต